ป๋อณัฐวุฒิ ซีศิวัฒน์กลับมาเจอกัน แต่ละคนหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เรียกได้ว่ากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับอดีตพระเอกช่องมากสีในตำนาน อย่างป๋อณัฐวุฒิ สกิดใจ และซีศิวัฒน์ โชติชัยชรินทร์ต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วทั้งสองคน ติดท็อปพระเอกแถวแนวหน้าของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ มีผลงานมากมายทั้งในวงการบันเทิง ก่อนที่สุดท้ายนั้นทั้งคู่จะแยกกันไปเป็นนักแสดงอิสระค่ะ แต่ล่าสุดทางด้านป๋อณัฐวุฒิและซีศิวัฒน์กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ Sing with Me ร้องกับซีและหลังจบรายการป๋อณัฐวุฒิได้มีการเซลฟี่คู่กับซีค่ะ พร้อมกับข้อความระบุว่าน้องคนนี้ครบเครื่องทุกอย่างที่ศิลปินควรจะมี การแสดง พิธีกร ร้องเพลง เต้น ตลก บู๊ ครบกับการเป็นคนเต้นกินรำกินโดยแท้ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น น้องได้เจอเส้นทางที่ใช่ที่สุดในการทำงาน นั่นก็คือการเป็นพิธีกร ด้วยนิสัยขี้เล่นชอบพูดชอบคุย หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายผู้คน ประกอบกับลักษณะนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตน มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เป็นเนื้อใน มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ทำให้เขาไม่มีวันตกต่ำ ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก เอ็นดูและสนับสนุน ถึงผมไม่ค่อยได้เจอกับเขาในช่วงหลัง แต่การเจอกันล่าสุดในรายการของเขา ผมสนุกมาก เป็นตัวของตัวเอง ได้ย้อนเวลาหาความทรงจำไปพูดกับเขาอย่างออกรส เหมือนเราได้นั่งคุยกันเมื่อ 13-14 ปีก่อน ที่ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน เขาก็ยังเป็นน้องคนเดิมที่ผมรู้จัก แต่แค่เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น smart ขึ้น โตขึ้น และที่สำคัญหล่อขึ้น ทำได้ไงอ่ะ บอกบ้างสิ จะไปทำบ้าง #ซีศิวัฒน์ดีใจที่ได้เจอกันน้องชาย โดยทางด้านคุณซีศิวัฒน์ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ขอบคุณพี่ป๋อกับหลายๆเรื่อง เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตครับ ขอบคุณพี่ป๋อมากจริงๆ รักพี่เสมอ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ